เอาละกูสูงพอยังเนี่ย กูสูงพอยัง
เฮ้ยยังแกต้องขึ้นมาอีก
เอาขึ้นไปอีกเหรอ
โอ้ใช่ขึ้นมาอีกนิดนึง
มันสูงพอแล้วนะกูตกไปกูตายแล้วเนี่ย
โอ้มึงเชื่อกูสิไอ้คอยเอาละเตรียมพร้อม
พร้อมแล้วเหรอโอเคฮะ
นับละกัน1 2
อ่ะกูไป
โอ้ยกูยังไม่ได้บอก
อ้าวชิบหายกูแล้วชิบหายแล้วเอ้ากูอยู่ไหนเนี่ยสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ทุกคนอยู่ในเกม GORE BOX นะครับแล้วตอนนี้ผมกำลังจะตกมาในหลังต้นเลย กูตาย
โอ้กูยังไม่ได้บอกให้มึงลงไปเลยโง่
เอาล่ะท่านผู้ชมเปิดตัวมาด้วยการกระโดดลงเหวนะครับนะตรงกระโดดลงมาคือตัวแม่งขาดเป็นท่อนๆเลยฮะแล้วมาดูสภาพตัวเรานะฮะมันตกตรงไหนวะ มันลงตรงไหนโอ้โห เลือดไหลเป็นจุนๆเลยนะครับนะโอ้โหไหนว่าเศษซากอารยธรรมของเรานะครับนะ อยู่ไหนเจ้าตัวของฉันอยู่ไหน โอ้โห นี่ไงเลือดนะครับนะเฮ้ยชิบหายกูลืมไปกูว่ายน้ำไม่เป็นเฮ้ย กูต่อย โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ทุกคนอยู่ในเกม GORE BOX กันอีกแล้วนะครับในวันนี้เดี๋ยวจะมาทดลองอะไรใหม่ๆกับเกมนี้นะครับซึ่งผมก็ยังเล่นไม่ครบนะฮะสำหรับเกมนี้เอาละท่านผู้ชมต่อมานะครับนะเราจะมาดูที่วัคซีนนะครับเห็นเขาบอกว่าไอ้วัคซีนที่ชื่อว่าอันโคห้าเนี่ยมันคือวัคซีนที่เป็นซอมบี้ได้เหรออันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมจะลองจิ้มไปที่ไอ้หมอนี่ดูดิโอ้แกจะดีเหรอปะจึ๊บเรียบร้อยมันจิ้มไปแล้วนะครับนะ
ฉันรู้สึกว่า ตัวฉัน
เป็นยังไงความรู้สึก
ก็ โอ้โอ้โอ้มันเริ่มแรงแล้ววะโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยมันจะเป็นซอมบี้หรือเปล่าวะเนี่ยกูเตรียมปืนก่อนเลยเดี๋ยวก่อนมันกำลังจะบ้าแล้วมันกำลังจะคลั่งหรือเปล่าวะน่ะเตรียมปืนลูกซองนี่เตรียมพร้อมอัดเลย
โอ้โอ้ไอ้คอยช่วยด้วยฉันรู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในตัวฉันไอ้คอยตอนนี้ตัวฉัน มันกำลังเข้าสู่เซลล์ร่างกายของฉัน ตอนนี้ ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นเหม็น
อะไรเป็นเหม็น
ดูเลือดที่ออกจากตูดฉันสิฉันน่าจะเป็นลิเสดวง
เอ้าไอ้แซดเดี๋ยวก่อนนะมึงเป็นอะไรเนี่ยสรุปเอ้ยนี่แน่ นี่แน่
เอ้าโอ้โหมาละโอ้โหกูตื่นละกูตื่นละโอเคเอาละ ตอนนี้ ฉันรู้สึกว่าฉันอยากกินเนื้ออะไรสักอย่างนะไอ้คอย
แปลกๆแล้วว่า
ฉันโคตรหิวเลย
โอ้มันรู้สึกว่ามันจะข้างๆแล้วเนี่ยไอ้นี่ถีบกระตุ้นนะครับกระตุ้น
โอ้กระถีบฉันทำไม
นะครับถีบไปอีกรอบนึงเอาลองเอาขวานตัดขาด้วยอึบอึบนี่ขวานตัดขาไปอึบอ่ะตัดเข้าไปอีกอึบนี่
ฉันไม่รู้สึกเจ็บเลยสักนิด
อุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยมันไม่เป็นไรเลยนะครับหรือว่าเป็นเพราะชุดวะตัดหัวนี่ตัดหัวเลย
ตัดหัวนี่เนี่ยอ๋ออ๋อโอ้โหโอ้แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเฮ้ยสีมันเริ่ม
เปลี่ยนทรงแล้วว่ะสีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วว่ะท่านผู้ชมมันกำลังเป็นซอมบี้หรือเปล่า
โอ้สบายมากเฮ้อนอนชิวดูฉันสิเฮ้อขึ้นแบบ slow motion อ๋อ
หือเสียงถีบหน้าไปเลยโอ้มึงให้กูลุกก่อนได้แบบเท่ๆแบบหนังแบบพระเอกหนังอินเดียนะ มึงให้กูลุกก่อนกูไม่ให้มึงลุกหรอกไอ้ซอมบี้โง่เอาละ1 2โอ้ไม่ไอ้คอยฉันยังสติดีอยู่ฉันยังไม่ได้อยากกินนายไม่จริงหรอกตูมเอาละผ่านไปนะครับนะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับนะโอ้ก็ได้มีเขาเรียกว่าอะไรหน่วยพยาบาลเหรอ
สวัสดีครับผม มาทำการ มาเก็บศพนะครับคุณพอจะรู้ไหมว่าชายคนนี้เป็นอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันสิครับอยู่ดีผมก็เห็นศพนี่แหละผมเป็นคนโทรหาพวกคุณเองนะ
อู้เหรอ ขอบคุณมากครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะเก็บศพมันเข้าไป
เก็บศพยังไงก่อนกูจะให้ NPC เก็บศพ NPC ได้ยังไง <laughs> กูก็พูดเหมือนกูทำได้นะครับนะอ่ะดึงเข้าไปแล้วกัน
เอาล่ะครับสุดยอดไปเลยครับขอบคุณครับ
ตกลงมึงหรือกูที่เก็บศพห้าม NPC
ก็ไม่รู้สิ
เอาละงั้นก่อนที่มันจะเก็บศพนะครับผมขอลองฉีดอันนี้ด้วยตัวเองดูดิเป็นไงครับดิเอาละกินเข้าไปประจึบดิ เป็นไงนะครับผมฉีดเข้าตัวแล้วเกิดอะไรขึ้นกับตัวผมเอาล่ะคราวนี้ผมจะ ตั้งกล้องไว้ด้วยนะครับนะมาดูกันนะครับว่าผมจะเป็นยังไงนะฮะไหนดูดิ
ตอนนี้สวัสดีครับผมชื่อขลอยครับ
ตอนนี้ผมฉีดเชื้อซอมบี้เข้าหาตัวผมแล้วดูซิว่าอาการของผมจะเป็นยังไง เอาละตอนนี้นะครับตัวผมเริ่มเซลหรือเปล่านะครับนะเอาละนะครับรอดูอาการไม่เห็นจะเป็นไรเลยว่ะเดี๋ยวก่อนนะกูลองทำให้กูตายดูดิเป็นไงวะจิ๊บปึ๊บไปแล้วฟืบนะครับ
ดูหมอนั่นสิมันขึ้นไปบนฟ้า
เอาละปล่อยตัวลงมาเป็นไงฮึบ โอ้ตายนะครับนะเอาเป็นไงนะครับตอนนี้เฮ้ยท่านผู้ชมผมกลายเป็นซอมบี้
โอ้แกเป็นตัวอะไรเนี่ย
นี่ตัวอะไรอย่างนั้นเหรอโอ้อะไรกัน กินตับกินตับกินตับจะมีใครติดเชื้อหรือเปล่านะครับนะท่านผู้ชมดูดิไอ้พวกนี้เป็นไงนะครับโอ้ ตัวฉันรู้สึกว่าโดนควักลูกตานี่แน่มันก็แค่ใช้มือตบอ่ะมันไม่เป็นไรเลยนะครับจะมีใครติดเชื้อมันผมไหมเนี่ย โอ้โหกูขึ้นมาแล้วกูขึ้นเลย เอาล่ะตอนนี้เฮ้ยมันกลายเป็นซอมบี้เหมือนผมแล้วท่านผู้ชมดูครับแต่ตอนนี้คือผมใช้อุปกรณ์อย่างอื่นไม่ได้แล้วละกด E ก็ไม่ได้นะครับผมว่าจะดูตัวผมสักหน่อยดูดิตอนนี้ทั้งสองตัวนะครับกลายเป็นซอมบี้เหมือนผมแล้วแล้วต่อมาผมก็เสกคนอื่นไม่ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นผมจะ ตายไปก่อนแล้วกันนะครับนะโอ้โหตัวแม่นะครับตายแล้วซอมบี้ตัวพ่อตายแล้วตัวลูกจะตายหรือเปล่า มาแล้วนะครับนะดูดิดูซอมบี้ดิโอ้ หวัดดีมันเป็นซอมบี้ปกติว่ะมันเป็นซอมบี้ดีนี่ว่ะต่อมาไหนลองเอานักโทษมาดินักโทษดูดินี่นักโทษนักโทษเป็นไงนะครับโอ้แกตายนี่โอ้โหตาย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 แต่อย่าตีกูดิตีซอมบี้ดิตีซอมบี้ดิเฮ้ยฉันไม่สนซอมบี้เว้ยฉันจะตีแกไอ้คอยจะตีแกแค่คนเดียวซอมบี้มึงไม่ทำอะไรเลยเหรอมึงไม่อยากกินใครเลยเหรองั้นกูเรียกซอมบี้จริงๆมาแล้วกันดิซอมบี้มาแล้วตัวเป้งๆเอาเลยซอมบี้เอามันจะกัดกูซะงั้นเอา what the fuck what the อ๋อมันกัดแขนกูแล้วช่วยด้วยท่านผู้ชม ผมตายแล้วโอ้มันพังกล้องกูทิ้งด้วยแขนกูแขนกู
ช่วยด้วยโอ้แขนผม โอ้แขนของผมช่วยด้วยครับโอ้แขนของผมโอ้มันกำลังไล่กิน
นักโทษทุกคนนะครับนะต้องซอมบี้แบบนี้สิถึงเรียกว่าซอมบี้ของแท้โอ้ยมันกินหัวด้านหลุดเลยเอาล่ะตอนนี้นะครับมันกำลังขึ้นไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นนะครับนะ
เอาละครับท่านผู้ชมต่อมาถึงเวลาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซอมบี้แล้วแหละเนื่องจากตอนนี้ซอมบี้มันจะแพร่เชื้อไปเรื่อย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปแล้วโอ้โหไอ้คอยนายเรียกฉันมาทำไม
ดูด้านหลังมึงดิโอ้พวกเราซอมบี้นะครับนะเอาแล้วเว้ยซอมบี้ซอมบี้มาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วมันกัดแล้วนะครับนะ
ซอมบี้กัดแหลกกัดแหลกโอ้ดูดิดูดิโอ้ตัวฉันโดนกัดไอ้คอยช่วยกูที
ลุงยิงมันไปเลย
โอ้พวกเราจัดการไอ้ซอมบี้นี่เร็วเข้า
เรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวผมช่วยอีกแรงหนึ่งช่วยอีกแรงนี่เผาแม่มเลย ฆ่ามันแวมไพร์เผามันเผา หมดไหมไปซะไอ้ซอมบี้ชั่วเอานี่ไปด้วยดินี่ระเบิดนี่ระเบิดระเบิดผมบอกเลยว่าโดนทีนะครับนะไส้แตกโอเค1 2ปล่อยไป ตูมเรียบร้อยนะครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรากำจัดเชื้อซอมบี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ซอมบี้ทุกตัวได้เดี้ยงบ้องเทงไปแล้วนะครับจะไม่มีการแพร่เชื้ออีกตลอดกาลเดี๋ยวก่อนนะ
ข้าคือซอมบี้แต่ข้าเดินไม่ได้แล้วช่วยฉันทีไอ้คอย
ถ้าเดินไม่ได้อย่างนั้นเหรอจะจัดให้
โอ้แกจะทำอะไรนะ
ฮะนี่คือรถแทรกเตอร์สุดเจ๋งเลยนะเว้ยฉันเตรียมพร้อมให้แกอยู่แล้วฮะไม่ต้องห่วงขาแกถึงแม้จะเดินไม่ได้เดี๋ยวฉันจัดให้พวกนี่
โอ้โอ้โอ้แกทำอะไรไม่ความคิดนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไอ้คอย
ไม่ต้องห่วงพวก ฉันดีบอกเลยว่าฉันเป็นคนดีมาโดยตลอดเอาละฉันจะตั้งกล้องไว้นี้นะ เพื่อบ่งบอกว่าฉันนี่เป็นคนดี โอเคเอาละแล้วจากนั้นฉันก็จะขึ้นรถขึ้นยังไงวะอ่ะเจ็บอ่ะนี่แหละอ่ะเจ็บไป Take me home
โอ้ไม่ไอ้คอยอ๋อมึงทำอะไรวะเนี่ยอ๋อมึงร่างซอมบี้ที่ขาขาดไม่ได้นะเว้ย
ในวันนี้นะครับนะเราจะไปสำรวจถ้ำไหม
โอ้พวกเราไปสำรวจถ้ำกันเถอะฉันคิดว่าถ้ำนี้น่าจะเจ๋งน่าดูเลยนะเรา3คนเนี่ย4คนรวมนายด้วยนะไอ้คอย
ฉันว่านายควรจะไปก่อนนะ
อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วโอเค1 2นี่ถีบมันลงไปถีบมันลงไปโอเค
ทำอะไรนะ
เอามึงลงไปก่อนยังไงล่ะไอ้โง่ไป
โอ้ไป
เอาละท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับได้มีผู้ก่อการร้ายมากมายนะครับนั้นหลุดออกมาจาก คุกใต้ดินนะฮะซึ่งก็บอกเลยว่าเราจะต้องทำการระเบิดสะพานทิ้งนะครับมาไม่ให้คนร้ายนั้นหนีออกข้ามประเทศไปได้นะครับนะไม่งั้นมันจะเกินควบคุมของพวกเรานะฮะซึ่งตอนนี้นะครับกองกำลังของพวกเรานะครับก็ได้เตรียมปลาแซลมอนนะครับนะกับเฟรนช์ฟรายนะฮะ
ใช่แล้วพวกเราจะเอามากิน
ทุยไม่ใช่นะครับเราต้องเตรียม missile เดี๋ยวไอ้พวกบ้าเฮ้ยไอ้พวกบ้านี่ตั้งใจกันหน่อยพวกเราเป็นหน่วยรับประเทศไทยด้วย มันต้องอย่างนี้ติดเอาไว้นี่เราจะโจมตีผู้ก่อการร้ายเราต้องอยู่จากระยะไกลๆเอาล่ะตอนนี้นะครับเรามี missile แล้วนะครับนะไม่รู้ว่ามันจะแม่นแค่ไหนนะครับนะจากการกะระยะทิศทางแล้วมันน่าจะออกไปทางนู้นนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องวัดดีๆนะครับวัดแม่นๆนะฮะโอเคเอาล่ะ หันดีๆนี่หันดีพอยังน่าจะโดนแล้วแหละนะครับนะ
โอ้ฉันว่าหันดีแล้วนะพร้อมยิงแล้ว
โอเคมา1 2ไป กดเอาแล้วเริ่มทำงานแล้วนะครับ1 2ปล่อยไปฟิว ตูมว้าว
อู้นายคอย missile ของประเทศไทยเราโคตรเจ๋งเลยว่า
มันเจ๋งอยู่นะแต่มันไม่โดนมา1 2
เอาละพวกเรามันพร้อมแล้ว missile ประเทศไทยโจมตี
ตูมแม่งไม่โดนอีกแล้วว่ะ
โอ้พวกเรายิงพลาด2 ครั้งแล้ว
1 2
เต็มพร้อมพร้อมแล้วตอนนี้ missile เราพร้อมแล้วเต็มพร้อม
ยิงฟิวแม่งไปไหนวะนั่นติดโต๊ะโอ้ เอาละครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับรู้สึกว่ามีพวกปีศาจวายร้ายนะครับโอ้พวกเรา
โอ้มันมีตัวอะไรสักอย่างด้วยโอ้มันวิ่งสะดุดล้มโคตรโง่เลย
เอาล่ะตอนนี้เราต้องตั้งใจพังสะพานของจริงแล้วนะครับนะ
สะพานประเทศไทยจะไม่ปล่อยให้พวกนั้นข้ามมาได้
เตรียมพร้อม
กดวิถีลูกกระสุน missile ของเรา
มาแล้วนะครับนะเอาละ3 2ไปไปแล้วนะ ตูมแม่งไม่โดนอีกแล้วนะครับมันหนักเกินไปว่ะผมว่าผมต้องเอาชูมากกว่านี้ว่ะนี่ต้องชูประมาณนี้เลย นี่ต้องชูสูงๆนะครับนะ นี่ท่านผู้ชมสูงประมาณนี้เลย
เอาละพวกเราเตรียมพร้อม3 2ไป
ไปแล้วนะครับ
ตูมเป็นไง โอ้มันปลิวหายไปเลยโอ้พวกเราทำสำเร็จไอ้คอยพวกเราทำสำเร็จ
พวกเราทำสำเร็จจริงๆ
ว่าหูฉันบอกแล้วหูมีนายเป็นผู้นำนี่สุดยอดจริงๆ
นี่พวกฉันว่าเราต้องเลี้ยงฉลองด้วยดีนะวิถีของประเทศไทยของเรา
แบบไหน
นี่แบบเปรี้ยงปร้างไปเลยนี่
อู้นายคิดดีแล้วเหรออันนี้มันถังน้ำมันนี่โอ้จะดีเหรอไอ้คอย
โอ้ใช่จะดีเหรอไอ้คอยโอเคมันต้องดีอยู่แล้วดิมันต้องดีอยู่แล้วฮะเอาเพื่อนเรามาเลี้ยงฉลองกันเยอะๆนี่อ้าวเอามาให้หมดเลยนี่มาด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันเริ่มระเบิดแล้วโอ้ดีนะมันระเบิดด้านล่างมาพวก
โอ้พวกเราไม่เป็นไรนะทุกคนพวกเราไม่เป็นไร โอ้แต่ชิบหายแล้วมันมีอันนึงไฟติดว่ะพวกเราจะเป็นไรไหมเนี่ย
โอ้ไม่น่าจะเป็นไรเนาะแค่นี้เองก็แค่ไฟเท่าไม้จิ้มฟันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งอ้าว เอาเย่ไม่เป็นไรกับผีมึงดิมึงดูแขนขากูดิแม่งหลุดออกจากกันแล้ว
ฉันว่ามันเป็นเรื่องจริงนะทุกคนจะต้องรักษาวัฒนธรรมประเทศไทยเราไม่ให้พวกเรานั้นพัฒนาล้าหลังกับคนอื่นให้ได้
กูว่าฟังแล้วแม่งแปลกๆมึงมากับกูดิมา อูไปไหนโอเคไปเดี๋ยวกูพามึงขึ้นไปโอ้ฉันไม่ชอบที่สูงฉันไม่ชอบที่สูงไอ้คอยฉันไม่ชอบที่สูงเธอน่ะขึ้นมากับกูแป๊บเดียวเอง อู้ไม่นะมึงจะพากูไปโดนพระอาทิตย์เผาเลย ไม่กูทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกโอเคงั้นก็ดีเพราะว่ากูจะปล่อยมึงลงมาต่างหากโอ้ปุ๊บไม่เขาว่าไง กูก็ไม่รู้เหมือนกันเอาละโอ้ชิบหายแล้ว โอ้แม่งยังกับนิวเคลียร์ลงแล้ว มันตายปะวะมันลงไปโคตรลึกเลยดิโอ้โห
โอ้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 
ตายยังวะ
โอ้ฉันรู้สึกว่าฉัน
ยังไม่ตายเว้ยเฮ้ยมันยังไม่ตายทำไมตาย
เอาโอ้ไอ้คอยเอาฉันขึ้นไปแล้วเข้า
โอ้ยมันยังไม่ตายจริงด้วยท่านผู้ชมเอาละเอามันขึ้นฝั่งก่อนเอามันขึ้นฝั่งแล้วเข้า เป็นไงบ้าง
โอ้ โอ้โอ้ฉันเกือบไม่รอดนะไอ้คอยเกือบไม่รอดจริงๆขอบใจนะที่ช่วยฉัน <coughs> โอ้ มันไอบ้า <coughs> โอเคฉันว่าฉันโอเคแล้วขอบคุณที่ช่วยฉันนะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆว่าแต่ตัวอะไรอยู่ด้านหลังนายนะ
ตัวไหน
นั่นไงมันวิ่งมาแล้วนะ
อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ชิปหายตัวใครตัวมันละไอ้พวกอ้าโอ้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 จอยกูตาย เฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมโดนฝูงอบังก้านะครับไล่ล่ามันกำลังไล่เก็บทุกตัวนะครับดูมันไปไหนโอ้โห มันกำลังไล่ล่านะครับดูดิผมจะต้องหาวิธีนะครับหนีอบังก้าให้ได้มันขึ้นมาแล้วชิปหายแล้วมันขึ้นมาแล้วเอาล่ะเพราะฉะนั้นผมต้องเอาเพื่อนผมมาช่วย
โอ้เอารอพวกเราไอ้ขอยต้องการความช่วยเหลือ
ไม่ใช่หรอกกูจะมึงมาถ่วงเวลาเฉยๆ
เอาล่ะอบังก้ามันมาแล้ว
มันโดดมาแล้วพวกเรา โอ้โหไม่เห็นช่วยอะไรกูเลยกูเอามึงมาถ่วงเวลาเฉยๆละไม่มีอะไรหรอกแล้วจากนั้นผมก็จะขับรถขับดีว่ารถขับมึงขับไปไหนนี่ไปแล้วไปแล้วไหลไปเลยโอ้โหดูอบังก้ามันโดดดิโอ้ อะไรวะเนี่ยอ๋อ รถความชิบหายยังไม่ได้เริ่มขับเลยเอาละไปเริ่มขับจริงๆแล้วขับดีว่าขับรถทำไมมึงขับไปเองวะเนี่ยเฮ้ยเอาทิ้งกูไว้คนเดียวด้วยแล้วมันพูดอะไรของมันวะเนี่ยมันพูดภาษาบังก้าว่ะดูดิ โอ้ มันทำรถพังได้เลยดูดิมันแค่เดินผ่านรถแม่งพังเลยดูอ๋อกูบินอยู่มันก็ฆ่ากูได้เนาะพวกนี้ เอาละครับตอนนี้ท่านผู้ชมอาบังก้ามันกำลังข้ามฝั่งมาหาผมอีกรอบนึงแล้วนะครับเพราะตอนนี้ผมเกิดใหม่แล้ว ผมคิดว่าต่อไปผมน่าจะต้องใช้รถแล้วแหละนี่เอาละมานี่รถสว่านนะครับนะบอกเลยว่าน่าจะกันได้เอาเราอาบังก้ามึงมาเลย มึงตา ยโอ้เอาอยู่เว้ยเฮ้ย อยู่กับผีคุณดิเฮ้ยเฮ้ยไม่มันกำลังจะมากินตับผมโอ้
บังกาบอกไปพวกเราเข้าไปนะเว้ย
นะครับเฮ้ยแอะกูตายนะครับไม่สู้มันอยู่ดีว่ะเหล็กขนาดนั้นก็ยังไม่สามารถเอาอยู่นะฮะ งั้นผมใช้ชีวิตดีกว่านะครับนะผมดูดบุหรี่ดีกว่าวิถีชีวิต รู้ทั้งรู้ว่าเราไม่สามารถที่จะรอดได้ ฉันรู้แหละฉันเข้าใจชีวิตฉันน่ะมันโสเพ กูยังไงกูก็ต้องตายใช่ไหมเรียบร้อย แม็กตุ๋ยกู เอาล่ะตะกี้ชีวิตผมรู้สึกว่าการดูดบุหรี่ของผมมันชุบกระชุ่มกระชวยโอเคดูดมวนหนึ่งไม่พอว่ะมันยังไม่พอต้องดูดสองอันพร้อมกัน ดูดประชดชีวิต ดูดไปเลยสี่มวนพร้อมกัน ดูฉันสิ ดูดไปเลยยังไงเราก็ต้องตายอยู่แล้วเราไม่มีทางหนีไอ้พวกอบังก้าได้หรอกชีวิตนี้เนี่ยแม่งเศร้าดูดอีกดีกว่าดูดอีกดูด5 6 7 8 9 10 11โอ้โหกูเป็นราชาแห่งบุหรี่แล้วเนี่ยผมขอเตือนน้องๆนะครับนะการดูดบุหรี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีนะครับนะชีวิตจริงพี่ก็ไม่ดูดนะครับนะมันทำลายร่างกายเพราะฉะนั้นอย่าไปหาดูดกันนะฮะแต่ในเกมนี่เราดูดได้ ดูดชีวิตฉัน มันไม่ดีต่อร่างกายหรอกนะน้องๆแต่วันนี้ยังไงฉันก็ต้องเดี้ยงเพราะไอ้พวกอบังก้ามันจะมาอีกไม่ช้า พวกมันอยู่ไหนวะไหนลองส่องดูดิแม่งวิ่งมาแล้วดูเข้าไปดูเข้าไปดูในหมดซองไปเลยดูด พวกแกดูชีวิตฉัน ฉันไม่สนแล้วไอ้พวกอบังก้าแกมาสู้กับฉันนี่
โอ้บังกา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 
อบังกาฉันอยากตายอบังกาอบังกาอบังกากูเริ่มไม่อยากตายแล้วกูเริ่มไม่อยากตายแล้วกูขอโทษกูขอโทษที่กูดูบุหรี่ มาท่านผู้ชมต่อมาผมคิดว่าผมจะสร้างเขาเรียกว่าอะไรกำแพงมนุษย์นะครับนะซึ่งไอ้พวกนี้มันจะค่อนข้างอึดนะฮะกว่าเพื่อนเลยมันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะครับไอ้พวกนี้ได้ข่าวว่าพวกแกเป็นอมตะนี่ใช่ไหมนี่ล็อกขาไว้ล็อกแขนไว้นะครับนี่ล็อกกางขาออกนะครับยืดแขนออกไปดิกันไว้ให้ทุกรูปแบบนะครับนี่กางแขนกางขาออกบังก้ามันเข้ามาไม่ได้หรอกถ้าพวกเรากางแขนกางขากันแบบเนี้ยแบบจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะฮะ นี่คือกำแพงมนุษย์ที่ผมสร้างนะครับผมคิดว่าสุดยอดที่สุดแล้ว โอเคนี่ผมจะตั้งกล้องไว้ด้วยนะฮะนี่ดูไปดูมาพวกมันก็เหมือน F4 ดีนะเนี่ย
พวกเราคือ F4 จ้า พวกเราคือแก๊งบอยแบนด์จากเกาหลี แม่งเหมือนจริงๆว่ะ
โอเคเอานะฉันขอถ่ายรูปกับพวกแกเป็นครั้งสุดท้ายนะแก๊งบอยแบนด์เพราะฉันรู้ว่าพวกแกไม่รอดแน่นอน
เอาล่ะอย่าพูดอย่างนั้น
สิไปละกูไปละอึ๊บเดี๋ยวก่อนนะ กูจะไปยังไงวะ ขากู เอาละครับตอนนี้นะครับนะพวกอาบังก้ามาแล้วนะครับนะโอเคแล้วตอนนี้ก็อ๋อแม่งเอ้ยเอาชิบหายเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูยังไม่ได้ดูกูยังไม่ได้ดูไม่ เอาท่านผู้ชมนี่คือสภาพนะครับนะของบอยแบนด์เราคราวนี้ขอใหม่นะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่แหละ กันไว้เลยนะครับนี่ เอาละครับตอนนี้นะครับพวกอบังก้านะครับได้ลงมาจากเขาแล้วนะครับแต่ตอนนี้กูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วจึ๊บดูดิเป็นไงครับโอ้อบังก้ามาแล้วหยุดยั้งพวกเราดิเฮ้ยกันได้พวกเราแก๊งบอยแบนด์ดูดิดูดิพวกเราแก๊งบอยแบนด์พวกเรากันได้โอ้แม่งกระโดดข้ามมาเลยแม่งวิวัฒนาการอบังก้านะครับนะโอ้โหนะครับมันกันได้ว่ะท่านผู้ชมมันกันได้โอ้พวกเราแขนขาดแล้ว กูขอโทษนะครับดูอบังก้าเดี๋ยวกินพวกมันไอ้พวกนี้มันคิดว่ามันเจ๋งนะครับเอ้าโอ้แขนเราไป สงสารมันน่ะโอเคผมคิดว่าผมต้องใช้การระเบิดพีชีพแล้วแหละ มาผมว่าถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วจริงๆผมคิดว่าจังหวะนี้แหละวิธีที่จะฆ่าบังก้าคือให้พวกนั้นล่อให้นะฮะเอาละมา1 2ยิงเข้าไป ตูมไปแล้วตูมกูไม่ได้อยู่ดูอีกแล้ว โอ้โหแม่งเอ้ยพวกอพังก้านะครับนะข้ามฝั่งมาหาผมอีกแล้วนะฮะดูมันดูพวกมันแม่งกระโดดกันเป็นจิงโจ้เลยดูโอ้โหดูดิโอ้โหดูดิพวกเราตามล่ามันแต่ดูแก๊งบอยแบนด์ของผมนะครับนะ You want as the world upon อ่ะ
โอ้ท่านผู้ชมมาดูแก๊งบอยแบนด์ของผมโอ้โหเราทำได้ดีที่สุดแล้ว
You want this fire แม่งใส่เสื้อสีขาวเหมือนวงนั้นเลยอะ Backstreet Boy Tell me one thing that can do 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 Tell me why อีกตัวหนึ่งเหมือนกำลังเต้นอยู่นะท่านผู้ชม
พวกเราทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วครับท่าน ถึงตอนนี้จะมีแค่ผมคนเดียวท่านตาผมยังอยู่อยู่เลย
เอาละฉันจะให้แกไปสู่สุคตินะพวก
โดยการฉันจะปลดปล่อยแกโอ้โหขอบคุณครับท่าน
แต่ที่จริงมันตายแล้วนะมันไม่น่าจะรอดแล้วนะโอเค
ท่านครับปลดปล่อยผมทีผมคือสตรีทบอย
Everything then alright ตึกตึกตึก กูเล่นอะไรของกูเนี่ยโอเคสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็จบไปเท่านี้แหละนะครับนะไป สร้างความลำบากให้กับคนตัดต่อผมอีกแล้วนะครับนะ เพราะคลิปแม่งยาวชิบหายเลย